สิ่งที่ผมมั่นใจเลยเนี่ยว่าจะมาเปลี่ยนแปลง องค์การตลาดของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคือเรื่องของบุคลากรและคุณภาพของคน ที่ทำงานที่นี่นะครับ
นี่คือคำกล่าวอย่างเชื่อมั่นถึงสิ่งที่จะต้องทำสิ่งแรกของนายบูรณิศ ยุกตะนันทน์ผู้อำนวยการองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ ที่ผ่านการสรรหาจนขึ้นมาคุมบังเหียนองค์กรที่มีอายุยืนยาวกว่า 70 ปีแห่งนี้ จากประสบการณ์การบริหารงานอย่างโชกโชน ตั้งแต่เป็นผู้บริหารตลาดไทยตั้งแต่เริ่มแรก จนกระทั่งได้มารับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครด้วยวัยเพียง 32 ปี จากนั้นมาโลดแล่นเป็นผู้บริหารที่รับหน้าที่พัฒนาองค์กรเอกชนอีกหลายแห่ง ก่อนจะมาลงเอยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่อย่างสมภาคภูมิ
แล้วพอดีเราเห็นองค์ทางองค์การตลาดสรรหา ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพในฝันผมนะครับผมก็เลยลองมาสมัครดูแล้วก็ผ่านการสรรหามาได้
นายบูรณิศยังกล่าวอย่างเชื่อมั่นด้วยว่า ขอเวลาพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรภายในองค์กรสักระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ภารกิจต่อไปต้องทำให้องค์กรแห่งนี้เป็นที่รู้จักและเป็นที่พึ่งพิงของประชาชนมากขึ้น
อันแรกเลยเนี่ยครับประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์จากองค์การตลาดก่อน จากเดิมที่อาจจะเรารู้จักเราน้อย ต่อไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือจะรู้จักมากขึ้น พอรู้จักมากขึ้นแล้วจะรู้ว่าเราทำอะไร
โดยงานในส่วนการรับผิดชอบขององค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกดูแลตลาดที่อยู่ในความรับผิดชอบทั้งหมด5ตลาด ซึ่งตลาดทั้ง5แห่งนี้ในอนาคตจะเป็นพื้นที่ค้าขายสินค้าหลากหลาย เป็นที่จำหน่ายสินค้าปลอดสารพิษจนผู้บริโภคมั่นใจ ส่วนที่2องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่นำวัตถุดิบจากมือเกษตรกรส่งกรมราชทัณฑ์ซึ่งงานส่วนนี้เป็นงานที่ช่วยเหลือเกษตรกรต้นทางโดยตรงและยังเป็นตัวกลางไปเจรจากับโมเดิร์นเทรดทั้งหลายให้รับซื้อสินค้าของเกษตรกรของพวกเรา
นะครับอย่างล่าสุดก็คุยกับ พันธมิตรทางธุรกิจท่านหนึ่งกำลังจะเปิดตลาดอยู่ที่ปทุมคูคต สิ่งแรกที่ผมต้องการทำเลยคือ คุยกับทางตลาดเนี่ยให้ซื้อของจากเกษตรกรที่เราดูแลอยู่ ลักษณะนี้คือคนก็จะได้ใช้บริการองค์การตลาดมากขึ้น
บนความคาดหวังและความท้าทายมากมายที่รอการพิสูจน์จากผู้ชายคนนี้อยู่ แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้ลดทอนความมั่นใจจากผู้ชายคนนี้ได้เลย
คือผมเชื่อว่าต่อไปก็จะมียุคสมัยที่ต้องเปลี่ยนแปลง นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนจะได้รู้จักเราในมิติต่างๆ มากขึ้นนะครับ